เสร็จแล้วนะครับผมนี่นะครับ แกงส้ม มะละกอกุ้ง
เรื่องกินขอให้บอก เขาเจ้าถิ่นนะคะ เขาบอกว่าที่นี่อร่อย
สวัสดีครับพบกับช่องนายต้อมเข้าครัวครับวันนี้นายต้อมเข้าครัวมีเมนู แกงส้ม นะครับที่จะนำเสนอให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับผม ก่อนที่จะไปชมนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของนายต้อมเข้าครัวด้วยนะครับที่มีเมนูในการทำเสนออาหารนะครับ ไปเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ต้อมตั้งน้ำน้ำเดือดแล้วนะครับต้องใส่พริกแกงส้มนะครับ นี่ครับยี่ห้อแม่น้อยนะครับ ลงไปเลยนะครับผมละลายกับ น้ำเลยนะครับ ละลายพริกแกงก่อนนะครับผม จากนั้นต้อมจะใส่มะละกอลงไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามะละกอสุก ปรุงรสนะครับง่ายๆครับผมเมนูแกงส้มนะครับผม จากนั้นต้อมจะปรุงรสแล้วนะครับผม น้ำมะขามเปียกนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับผมใส่หมดเลย ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลานะครับผม ใส่ไปก่อน หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ เดี๋ยว รอน้ำเดือดก่อนนะครับ จากนั้นต้อมจะใส่กุ้งแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ยั่วๆเลยจ้า เดี๋ยวรอกุ้งสด เดี๋ยวรอกุ้งสุกนะครับ ก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับผม ว้าว กุ้งที่ใช้ก็เป็นกุ้งขาวพาหลังนะครับ ไซส์โตๆใหญ่ๆเลยนะครับ กุ้งน่าจะสุกแล้วนะ ปิดแก๊สเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับ แกงส้มมะละกอกุ้งนะครับ โอ้โห กุ้งเน้นๆเลย นี่นะครับ ใส่โตๆเลย จัดเรียงสวยๆนะครับผม พร้อมเสิร์ฟนะครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ใช่เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง YouTube นายต้อมเข้าครัวด้วยนะครับผม